F FC พันธุ์แท้ลุงจะแจกสากหิน
ไม่พอดีเลย
งงอีกแล้ว
เมื่อที่บ้านอ่ะ
ดีใจ
ล็อกกี้และก็ทำแตก อุ้ย ลุงดีเลย ป้าป้า
ตาย
มอง มองมือไหม
ใคร
ป้ามองมือ
ให้ได้
ใครพอ
เออ
ตักให้ได้
อย่า
ไม่นะ
อย่าตำครกเรา
ฮะ
เออ
มาให้กันอ่ะ แรกไม่ไปคบเปล่า
ใบเนี้ยประมาณสองร้อยกว่าบาท
มามาถึงบ้านตากแล้วสากใหญ่ครับ
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย เสืออยู่กล้อง
รู้ไหมว่ากี่ปีแล้วอ่ะ
ต้นตะเคียนแหละ
อะไรคะ
ได้เลย
ค่ะค่ะคนที่นี่เหรอคะ
ดีเอ่อ F FC พันธุ์แท้ลุง จะจะแจกสากกระเบือนะคะ <laughs> สากหินนะคะสากหิน แต่ว่าครกต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาผลิตเฉพาะ เอ่อสากนะคะขาย
ร้านจะถูกกว่าหน้าร้าน
เอางั้นไปซื้อหลังร้านไปซื้อหลังร้านเลย มามา
เขาแจกให้ทุกคนเลยนะคะ
มามารับมอบก่อนให้ทุกคน
ยี่สิบอันนะคะ
ก่อนรับมอบก่อน
หน่อยก็ยังดีให้ทุกคนคุยกันมารถหน่อย
อ่า
เอาแล้วปกติ เวลาเขาขายครกเขาแถมเขาขายสากได้ป่ะเขาเขาแถมสากได้ป่ะ
เขาบวกกันแล้วค่ะ
อ๋อบวกกันไปแล้วใช่ไหมอ๋อ
พอเราได้สากมาแล้วความอดทนมากขึ้น
เพราะมันหิน
แต่กระบุยลบไงทุกอย่างทุกอย่าง หนักก็เอาเบาก็เอา หน้าเล็กหน่อย ครกหน้าสี่
นี่พอดีตำน้ำพริกอะไรก็ได้ไงมันไม่หนักมากใหญ่กว่านี้ ที่บ้านลูกใหญ่มากมันหนัก ทีนี้ใส่กระบอกแตก
ไม่เอาค่ะ
ให้เลย
ให้เลย
เอาเร็วเอาไปขึ้นรถใครที่มีรถที่บรรทุกได้
แต่ถ้าอยากได้ครกไปร้านลุง ร้านลุงหนูหนูได้ทำครก
เพิ่นนำทาง
ร้านนี้เหรอตัวนี้เหรอ
ใช่ร้านลุงหนูค่ะหนูก็อยู่หนูก็อยู่บนเนินขึ้นไปทางสากนะคะ
มีราคาพิเศษหรือเปล่าครก
จะถาม
เออ
เนี่ยไปถามได้เลยเนี่ย
รถไม่ไม่มีของบรรทุกแล้วก็เอาไปใส่รถ
มันหนักมาก
เดินไปได้ไหม
เห็นไหม
อะไร
แอดแอดเสือยังหนักเลยอ่ะ
เอาขึ้นรถ
ของไปฝากป้าก่อน ของก็แต่งไปก่อนนะ
ไปแล้ว
เจ้ยถือเจ้ยน่าจะถือไหวไหม